วันนี้ตำรวจได้เข้าจับกุมอดีตผู้อำนวยการสำนักข่าวทีนิวส์ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ได้แล้วนะคะขณะที่กำลังรับประทานอาหารอยู่ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว นายธริศ เพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ในฐานะกรรมการศูนย์รักษาความสงบหรือสรส กล่าวยืนยันว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้เข้าควบคุมตัวนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมอดีตผู้อำนวยการสำนักข่าวทีนิวส์ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ได้แล้วในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินตามหมายจับของศาลอาญาโดยสามารถจับกุมได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวในช่วงบ่ายที่ผ่านมา โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งสามารถควบคุมตัวได้ทันทีไม่เกินเจ็ดวัน จากนั้นพนักงานสอบสวนจะขออำนาจศาลควบคุมตัวต่ออีกตามกฎหมายไม่เกินสามสิบวันก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีอาญาต่อไป ขณะที่พลตำรวจโทวินัยทองสองผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าสามารถจับกุมนายสนธิญาณได้ขณะรับประทานอาหารอยู่ตามลำพังโดยตำรวจได้เข้าแสดงหมายจับ ซึ่งนายสนธิญาณก็ยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงโดยไม่ได้มีการขัดขืน พร้อมกับยืนยันว่ากรณีนี้ไม่ใช่การควบคุมตัวเช่นเดียวกับคนร้ายในคดีอาญาแต่เป็นการจับกุมตามพรกฉุกเฉินซึ่งเห็นว่าทนายความก็มีสิทธิ์ในการยื่นประกันตัวแต่จะได้รับการประกันตัวหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสอบสวน ขณะเดียวกันในวันนี้ทางกลุ่มม็อบม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งปิดล้อมกระทรวงมหาดไทยอยู่ก็ได้นำขดลวดหนามและกระสอบทรายมาปิดกั้นเส้นทางนอกตัวอาคารไว้อย่างหนาแน่นเป็นเส้นทางยาวไปจนรอบนอกพื้นที่วัดราชบพิตรและอนุญาตให้ผู้ร่วมชุมนุมและสื่อมวลชนเข้าออกได้เพียงแค่ฝั่งกระทรวงกลาโหมและฝั่งโรงเรียนวัดราชบพิตร นอกจากนี้ยังได้นำตาข่ายขนาดใหญ่สีเขียวมาขึงปิดทางเข้าออกฝั่งสะพานช้างโรงสีและเพิ่มจำนวนการ์ดในจุดต่างๆเป็นจำนวนมากเพื่อรองรับมวลชนที่ทางม็อบประชาธิปัตย์จะนำกำลังส่วนหนึ่งมาสมทบในคืนนี้